เห็นปลาว่ายผ่านแล้วครับ นี่ครับหลายตัวด้วย เห็นปลาชัดๆเลยนะครับ แจ๋วเลยครับอย่างนี้ ปลาหมายไหนรู้เลยว่ามีปลาไม่มีปลาสวัสดีครับ ผม NOP SKY BLUE นะครับ วันนี้มีของเล่นมาใหม่อีกแล้ว หลายท่านอาจจะเคยเห็น อันนี้เป็นกล้องส่องปลาใต้น้ำนะครับ ผมได้ซื้อสั่งมาจากในในเว็บแหละ พันกว่าบาท เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้าง เปิดกล่องมาก็จะมีอุปกรณ์มาตามนี้นะครับ อันนี้น่าจะเป็นขาที่ยึดจอนะครับ กับสายชาร์จ มีมาให้ นี่คู่มือ นี่ครับเป็นจอ นี่นะครับ เปิดมา จะมีกันแสงด้านข้างอย่างนี้ให้นะครับ เปิดปุ๊บมันก็จะกางออกมาเลยนะครับ จอก็ประมาณสี่นิ้ว <coughs> ด้านหลังจะมีที่เสียบขาที่ให้มานะครับ ด้านข้างก็จะมีปุ่มเปิดปิดแล้วก็เป็นเป็นรูชาร์จแบตแล้วก็สาย เอ วี ที่เสียบกับกล้อง แล้วก็เป็นตัวสวิตช์ แอล อี ดี ที่เป็นอินฟราเรดใต้น้ำนะครับ เวลาอยู่ใต้น้ำมืดๆอาจจะเห็น ส่วนตัวกล้องก็จะมีสายมาให้ ก็น่าจะสักสิบเมตรได้นะครับ สายมาให้ แล้วก็ด้านหนึ่งก็จะเป็นสาย สามจุดห้า เนี่ยครับ มาเสียบรู นี่ครับหน้าตากล้อง ไอ้ตรงเนี้ยกลมๆเนี่ยครับ มันจะเป็นเหมือน ไอ้ฟองน้ำครับ ที่ลอยน้ำได้ เวลาเราโยนลงน้ำเนี่ย มันก็จะไปลักษณะนี้ ยังไงมันก็จะอยู่ลักษณะนี้นะครับ เวลาปลามาเข้าใกล้เราก็จะเห็นนะครับ เนี่ยมีอินฟราเรดอยู่เป็นดวงๆข้างบนนะครับ เดี๋ยวเราลองมาเปิดจอดูนะครับว่าเป็นยังไง จอเปิดด้านข้างนี้นะครับ เป็นภาษาจีนนะครับ แล้วก็มีเปอร์เซ็นต์แบต ก็ไม่มีอะไรสีฟ้า เดี๋ยวเราเอาสายกล้องไปเสียบดูนะครับ ครับ เสียบแล้ว กล้องก็จะติดเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นรูปอย่างนี้เลย ภาพก็ถือว่า <coughs> คมชัดอยู่นะครับ เดี๋ยว อันนี้จะเปิดเป็น แอล อี ดี เป็นอินฟราเรด อันนี้ปิด อันนี้เปิด แต่หน้าจอหน้ากล้องจะไม่มีไฟขึ้นมานะครับ จะเป็นแสงอินฟราเรด เดี๋ยวลองไปดูกันใต้น้ำครับว่าเป็นยังไงกัน ว่าเป็นยังไงบ้าง ถ้าลงไปใต้น้ำแล้ว เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะครับ นี่ก็มาถึงตรงคลองนี้ดูนะครับ เดี๋ยวเรามาลองกันดูว่าตรงนี้เป็นคลองธรรมชาตินะครับ ผมก็เพิ่งเคยครั้งแรกเหมือนกัน เดี๋ยวดูว่ามันจะเป็นยังไง ตอนนี้ผมก็ได้ต่อจอกับกล้องเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ เดี๋ยวเราจะลองโยนลงไปในน้ำดูว่ามันจะเป็นไงนะครับ ลงไปแล้วนะครับ ตอนนี้กล้องก็ไปอยู่ใต้น้ำแล้วนะครับ มองไม่เห็นปลาเลย ไม่มีปลาตรงนี้ นี่ก็ลองโยนไปใหม่ตรงกลางนะครับ โอ้ เห็นปลาครับ เห็นปลา เห็นปลาด้วยครับ ปลาอะไรน่ะ โอ้ ปลาว่ายผ่านครับ โอ้ ตรงนี้มีปลานะครับ มีปลาว่ายผ่านตัวใหญ่ด้วย เมื่อกี้มีปลาผ่านไป นี่นี่ครับ มีปลามาอีกแล้ว นี่ครับ ปลา ปลา เห็นปลาครับ ตอนนี้เราโยนไปประมาณตรงกลางนะครับ เมื่อกี้ก็มีปลาว่ายผ่านมาสองสามตัวนะครับ ต้องเปิดอินฟราเรดด้วยนะครับ มันเพราะว่าใต้น้ำมันน่าจะมืดกว่าตรงนี้นะ ตอนนี้เราเอากล้องขึ้นมานะครับ ก็จะหมุนอย่างนี้นะครับ หมุนติ้วๆอย่างนี้ เดี๋ยวเราลองโยนไปใหม่นะครับ ตอนนี้เราโยนลงไปใหม่แล้วนะครับ ก็ยังไม่เห็นปลาเพิ่มนะครับ เอ้ยเห็นแล้วครับ นี่นี่ เห็นปลาว่ายผ่านแล้วครับ นี่ครับหลายตัวด้วย น่าจะเป็นปลากระดี่นะครับ นี่ครับ เห็นปลาชัดๆเลยนะครับ ว่ายผ่านไปน่าจะเป็นปลากระดี่นะครับ แจ๋วเลยครับอย่างนี้ ตกปลาหมายไหนรู้เลยว่ามีปลาไม่มีปลา ตรงนี้มีแต่ปลากระดี่ไม่น่าปลาไม่น่ากินเบ็ดนะครับ เดี๋ยวลองไปดูกันอีกที่นึงครับว่าเป็นไง เราก็มาตรงนี้จุดดูนะครับ ว่าตรงนี้จะมีอะไรใต้น้ำกันบ้าง เดี๋ยวลองมาดูกัน ครับ ตอนนี้ก็ถึงพื้นแล้วนะครับ นี่ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าใต้นี้จะมีอะไรบ้าง ถ้าเรามาตกปลามั่วๆเราคงไม่รู้ว่าตรงนี้มีปลาหรือเปล่าครับ เดี๋ยวลองดูนะ ก็ ที่มาตกปลา ไม่ต้องถามเลยว่าปลาทำไมไม่กินนะครับ ถ้าเราไม่ ดูใต้น้ำเห็นว่าเป็นยังไงเราไม่รู้เลยนะครับ เนี่ย ไม่มีปลาผ่านสักตัวเลยนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวลองลองโยนกล้องไปจุดอื่นดู อันนี้ปลาอะไร มันก็บรรยากาศดีน่ามีปลานะ แต่พอมาลองส่องกล้องแล้ว นี่ไงปลาผ่าน ปลานิล ไม่ค่อยมีตัวนะครับตรงนี้ โยนกล้องไปไว้ตรงนู้น นี่ใต้น้ำเป็นเงี้ย ไม่มีปลาเลยอ่ะ นานๆจะผ่านมาสักตัว นี่เราโยนกล้องลงไปเลยนะครับ เห็นแล้วนะครับ นี่ปลาอะไรอ่ะ จากที่ผมลองหลายๆจุดนะครับ ก็ได้เห็นปลาเข้ามาเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ สายก็ยังใช้ประมาณไม่ถึงสิบเมตรนะครับ ก็ถือว่าดีเลยครับ ตัวนี้ ดีกว่าไป ลองแบบไม่รู้นะครับ ตรงนี้เราก็ลอง ลองโยนลงไป ลองโยนกล้องลงไป เราก็เห็นว่ามีปลาไม่มีปลานะครับ เราก็สามารถเข้าหมายตกปลาได้ นี้ผมก็โยนไปตรงใกล้ๆเนี่ยครับ ตอนนี้ก็เห็นเงาอย่างนี้อยู่นะครับ ก็มี มีปลาว่ายผ่านอยู่บ้างนะครับ เราก็สามารถหย่อนเบ็ดตกปลาตรงนี้ก็ได้ เมื่อกี้เห็นปลาเหมือนปลากระทิงว่ายผ่านในนี้นะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับ ตัวนี้ใครสนใจก็ ลองไปซื้อมาใช้กันได้ พันกว่าบาทนะครับ เดี๋ยวผมปัก ปักไอตัวตะกร้าสินค้าชิ้นนี้ไว้ให้นะครับ เดี๋ยว รอบหน้าผมไปหมายไหนเดี๋ยวผมจะลองโยนแล้วก็ ลงคลิปให้ดูอีกทีนะครับ ยังไงฝากติดตาม NOP SKY BLUE ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ นี่มาแล้ว ว่ายไปแล้ว